อยากลดไขมันหน้าท้องฟังคลิปนี้ สมมติว่าคุณทานอาหารเย็นเสร็จตอน1 ทุ่มและ2 ทุ่มคุณเริ่มอดอาหาร เที่ยงคืนระดับน้ำตาลในเลือดเป็นปกติตี 2ระดับอินซูลินลดลงและตี 4กลูคากอนเพิ่มขึ้น อินซูลินและกลูคากอนเป็นฮอร์โมน2ชนิดในร่างกายที่มีผลกับการเผาผลาญไขมัน เมื่อกลูคากอนสูง อินซูลินก็จะต่ำ คุณจะเผาผลาญไขมัน แต่ถ้าตอนนี้คุณมีกลูคากอนที่ต่ำ อินซูลินก็จะสูง คุณกำลังเผาผลาญน้ำตาล ซึ่งระบบการเผาผลาญน้ำตาลและไขมันที่ดีเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพและกินในเวลาที่เหมาะสม แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ใครบ้างที่ตื่นนอนตอนเช้า ก็เริ่มต้นมื้อเช้าด้วยอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง เช่น ขนมปัง โจ๊ก ข้าว มันก็เลยจะทำให้ระดับอินซูลินคุณสูงแต่เช้าเลย กลูคากอนก็จะลดลง เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลง คุณก็จะหิวเร็วขึ้น กระหายอาหารมากขึ้น สุดท้ายก็จะจบลงที่การกินแคลอรี่ที่มากขึ้น แต่ถ้าคุณสามารถยืดเวลาการอดอาหารให้ยาวไปจนถึง 11 โมงหรือเที่ยง แปลว่าคุณมีเวลาในการเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้นอีก 4-5 ชั่วโมงเลย และถ้าคุณกินอาหารตามหลัก FFP ก็คือไฟเบอร์ fat ก็คือไขมันที่ดี แล้วก็โปรตีน มันก็จะช่วยทำให้ระดับอินซูลินนะคะ ขึ้นเร็วลงเร็ว ก็จะทำให้กลูคากอนของคุณเพิ่มขึ้นเร็วขึ้น การทานอาหารตามหลัก FFP ก็คือไฟเบอร์ fat คือไขมันที่ดี แล้วก็โปรตีนนะคะ อย่างสม่ำเสมอจะช่วยทำให้ร่างกายคุณเป็นเครื่องเผาผลาญไขมัน คุณจะไม่หิวไม่โหย รู้สึกสดชื่นและไม่อ่อนเพลีย ซึ่งวิธีการนี้ก็จะทำให้คุณสามารถลดไขมันได้โดยไม่ต้องนับแคลอรี่เลย แล้วก็ยังสามารถเผาผลาญไขมันได้ด้วย นอกเหนือจากการทานอาหารนะคะ การออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รักษาจิตใจให้ปลอดโปร่งไม่เครียด ก็มีส่วนช่วยในการลดไขมันได้เหมือนกัน ถ้าสนใจความรู้สุขภาพ สนใจการลดไขมันหน้าท้อง พิมพ์สนใจ และกดติดตามกันได้นะคะ